อะ
พี่มีเปิดรายการสิ
ดีใจนะครับที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของเพจเฮีย
โฮ
โห เปิดรายการแบบเราก่อน
พุทธทำทำตาม
ทำตาม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
และนี่คือเพจ
โห
ทำตามนะหนึ่งสองสามและนี่คือเพจ
คือเพจ โห
วันนี้เราจะมา react อะไรเอ่ย
เฮ้ยเขาสกิปไปเลยอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณนะ วันนี้จะมาดูการแนะนำตัวของ
ขอบคุณนะ
Miss Grand Thailand ปีล่าสุดไง
ซึ่งอีวิวเป็นแฟนคลับของเวทีนี้มาก ๆ คือขยันขยอให้ทำตั้งแต่ต้นวีแล้วแต่ไม่มีเวลาเลยใช่
ใช่ กิมมิคก็คือแนะนำตัวได้แบบพามาพามาอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
ตกใจจริง ตกใจจริง
อยากให้มาดูเขาแหละ
คนแก่วะ
อยากให้
เออกระเลิกว่ามึงอยาก
Later.
เฮ้ยเขามาเขามีรายการของตัวเองสองคนเนี้ย
เฮ้ย อุบเหรอหรือว่าบอกได้เลย
บอกได้เลยเพราะว่ารายการจะ on air ปี 2025
เอาเรื่องถอดหมวกไปกันดิ
เฮ้ย
Two thousand years later.
ทั้งหมด 77 จังหวัด
สิ่งสิ่งเสียง
ยุ้งเหรอ
กับการแนะนำตัวและต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเชียงรายอย่างเป็นทางการ
กู
และนี่คือ
บอกปีนี้เขาประกวดที่เชียงรายเห
ประกวดที่
Miss Grand
รอ
เชียงรายเชียงรายเป็นเจ้าภาพ
Thailand 2020 ครับ
แต่ชุดสีม่วงสวยอยู่นะ
อันนี้กรุงเทพไง
สุภักชาเกลี้ยงพร้อม มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสิน
ลา
เออพูดให้จบดิ
อันนี้มาแบบสวยแพงสวยแพงคนแรกไง
ได้ได้ได้ อันนี้เป็น Kendall
แคนเดล
Kendall style
ณัฐกรแท่สอน
เออเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงชุดเบี่ยง
มิสแกรนด์กระบี่
อืม
ฉันนี่ร้องกรี๊ดเลย
เออ เออ
เออ
เออ
เลิกเธอเข้าใจอย่างรู้เธอเข้าใจอย่าง
กระบี่
มันมากกว่าการประกวด
อ๋อคือ
เพราะ
อ๋อ ลองกินประกวดกระบี่เหรอ
ฉันนี่เราไม่รู้ก็ ก็ไม่ต้องเชื่อมโยงอะไรก็เป็นความเป็นกระแสอยากพูด
พันนิพาพรหมมานไร มิสแกรนด์กำกำกำแพงเพชร
กูนึกว่าจะ
กำแพงเพชร
กูนึกว่าจะโดเรมีแล้วมึง
รู้ไหมปีตัวเต็งคือใครจังหวัดไหน
รู้รู้รู้เดี๋ยวเราบอก จริงๆ กรุงเทพมหานครคือก็คือคนหนึ่งเหมือนกัน
เป็น
วันธกาวงคำ มิสแกรนด์จันเอ๋ยจันทบุรีวิบวับวิบวับ
ฮะ
อะอะไรนะ
จันทบุรีวิวับวิวับเลิศมาลาสีหนึ่ง
ชอบ ชอบชุดคนนี้นี่ นี่ตัวเต็ง
เออชุด
เออชุดสวยว่ะ
จุฑามาศแม่เสรี มิสแกรนด์ชายเรียเฮ้ย เชียงราย
เอ
เอ
เออใส่
อ
อ
เรียง
ก็มีความอมยิ้ม
เฮ้ย
งง
กรุบกรุบ
งง
งงเหรอ
อ๋อคำผวน
เออ
เออ
โอ้ชุดนั้นได้นะ
ชุดนี้ดีมาก I love
เหมือนนาง
โอ้ยเซตนี้สวยเยอะนะ
ธิดาสาระเอา
เออ แต่ปีนี้สวยเยอะนะ
มิสแกรนด์
ซักผ้าไงเมื่อกี้เรานี่
และ
ตากงงงง
ตา
ตาก
หรอ
แต่เมื่อกี้
ผ้าไงฉันรู้ไหม
แต่เมื่อกี้เขาซักก่อนมิสแก
เออ
อ๋อ
รนด์ตาก
เลิศว่ะ
เลิศกว่าครีเอทีฟที่ผ่านเวทีนี้
สวยแกน
อัญพัฒน์ปิติประจักษ์วัฒน์มิสแกรนด์นครปฐมมัธยมมหาลัย
เอ้ยบ้านเธออะ
ล่านครปฐมมัธยมมหาลัย
อ่าเลิศบ้านเจ๊ไอ ถ้าไม่พูดนครปฐมมัธยมมหาลัยเหรอ
เออนครปฐมมัธยมมหาลัย
ทำไมอ่ะ
เอานครปฐมมัธยม
ปฐมมัธยม
มัธยม
มหา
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 ลัย
ลัยไง
ลัย
นครปฐมมัธยมมหาลัย
จอยจอยๆปะ
เออ
อุ้ยเซตนี้สวยหลายคนเลย
โอ้ยค่ะ
แกรนด์นครราชสีมา
นะ เอ
แฮ่
แหก
อ
แหกเลยนะ
อุ้ยคนนี้สวย คนนี้สวย
คนนี้คือขวัญใจเชียงราย ตอนนี้คือเข้ารอบที่เป็นจะเป็นดาราช่องวันเข้ารอบ
อ๋อเหรอ
วัชราพรจีนคำมิสแกรนด์บาบาบิ
ฮะ
บาบาบึงกา
เออบา
ล่า
บาบาบิบาบา
บาบี บาบาบีก
บาบาบึงก
บึงกา
า
าร
ร งงงงงงเหมือนกุสุมาเลยอ่ะคนเนี้ยปทุมอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่เออเมื่อกี้เหมือน
หน้าเหมือนกุสุมาเลย
อินดี้ฮะ
กุสุมาไงกุสุมากุสุมากุสุมา
กูสูมากูสูมากูสู
อะไรอ่ะ
อ้าว
งง
อืม
ตำนานนางงาม
เออแม่
แต่สวยอยู่นะ
นี่
นี่จอห์นสันมิสแกรนด์ปทุมธานีนับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์
เอ
เออ
เออ ชีเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
อ
น่า
ชีดูมีความต่างชาตินะคนเนี้ย
ไหม
แต่ก็มีความหน้าไทยอยู่นะ
ยารัตน์เทพพิบาล
เดี๋ยวส่งให้ดู
มิสแกรนด์ประจวบคีรีคีรีคีรีขั
เอ
นธ์
คีริคีริ
อ ปีนี้แบบนี้จะมามาบ่อยมากเอง
มาบ่อย
เขาน่า
เพราะว่าเป็น
เป็นเทรนด์ของแม่สไปใช่ไหม
นิยมเออเป็นเทรนด์ใช
เขาน่าจะเอกเอกเอกไปเลยเมื่อกี้ไหนๆก็
่
คีริขันธ์
ขันแล้วเออ
ประจวบคี
เออ
สรีรอดวิเศษ มิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยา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 
อะไรอ่ะ
ได้
ยาย
ขอหน่อยได้
ยายยายยายายา
ได้
ได้ไหม
ได้แม่ได้อยู่
เออ
ก็คือใหญ่พวกที่เนี่ยแหละโอ้ยายนี่มาเลย
ในพวกเนี้ยแหละ
ไม่ให้เพื่อนเดินแล้ว
โอ้ย กางปีกมาเลย
พี่ตอนในซีเครตหนึ่ง
สุนิสาเอี่ยมสำอาง มิสแกรนด์พัทลุงเทงตุ้งเทงตุ้งเทง
เออ ได้ดิ
ชอบชอบชอบคนนี้
แต่ให้เต่งทุงเต่งทุงเท่ง
ฉันชอบคนนี้
ทหารเหรอ
ชาสีทองสุข มิสแกรนด์มหา มุกดาหาร
อ้าว
มหา ไม่ผิด มหามุกดาหารนั่นแปลว่า
มันจะยิ่งใหญ่
อ่
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
าจะเป็นมุกของเขา
อ๋อ
เพราะเป็นเพราะ
มหามุกดาหาร
มหาเอ่อมุกดาหาร
หรือว่านางเคลิ้มไหมเพราะว่าคนหน้านางมาหาไงสารคามไงใช่ปะ
เออเออ
หรือเราต้องลองไปถามข้อมูลมาว่านางอาจจะเคยไปล่าเวทีจังหวัดมหาอะไรมหามหามาก่อน
เป็นคนเป็นคนมหาสารคามเปล่า
ก็มีสแกนก็คือต้องยิ่งใหญ่อะก็คือมหามุกดาหารก็คือใหญ่กว่ามุกดาหารอีก
มาเฮ้ย
ต่อไปนี้ต้องเรียกน้องอ๋องว่ามหาอ๋อง
ยารักสัตว์
เลิศ
อ๋อง
แม่ห้องสอน
เฮ้ย
เออ
เออ
โอเค
เลิศจบ
ดี
กิติยาละอา
อุ๊ย
อุ้ยบ้านเธอ
อุ้ยราชบุรีบ้านฉัน
แกรนด์ราชบุรี รารี รีมาแล้วจ้า
เออ
น่า ปีหน้า
อุ้ยคนนี้เหมือนแบบมิสไชน่าอย่างนี้เลย
จันที่มาสายยศ มิสแกรนด์สีสีสีสะเกตเกตบูมกะละเกตเกตบูม
กาลเกต
อ๋
เลิศกระเกตเกต
เกต กาลเกตเกต
อแบ็คไอพีแบ็คไอพี
บูม กระเกตเกต
ไม
กระเกตเก่ต
อีกนิดนึงจบเพลงแล้ว
กระเกตเกต
อีกนิดนึงจบเพลง
กระเกตเกต
หรือฉันเคยเจอยายนี่ที่บิ๊กบาร์หรือเปล่า
แล้ว
คันกี
อีอีคนติดเหล้า
คันกี
ปาริชาติบัวเหม
แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกัน
ไปกินเหล้า
ไปกินเหล้า
แกรนด์สมุทรสงครามชงเชงชงเชง
ฮะ
ต้องหมดสงครามชงเชงชงเชง
ชงเชงชงเชง
คืออะไรวะ
สงครามไง
สงคราม
อ๋อ
ฟันดาบไง
สมุดวอลอย่างเงี้ยเลยเหรอสมุดวอลใช่ป่ะ
ได้ได้
ได้
อนิดาจินดาน้อย มิสแกรนด์สมุทรสาครชอบตา
ดูดูหน้าคนข้างหลังดิ
อ๋อโอ๊ยมามาเลยชอบไหมเฮ้ยมา เฮ้ยมาเลย มาอะอะอะหน่อย
หรือ หรือเขาเหมือนพี่ไฮายพอเขาเลยใช้มุกชอบไหม
ไปสะบัด
เออ
เออนางสาวสยาม
กนกพรพยุงวงศ์มิสแกรนด์สละอะสละอุสละอี สละอะไรดี สละบุรี
เออ อันนี้ได้
สระอะสระอุสระอีสระอะไรดี
สระอีสระอะไรดีสระบุรีไง
สระบุรีไง
เออ เป็นพิธีกรปะเนี่ย ถามตอบเหรอ
ได้ MC MC ดาวินชี
อย่างนี้เลย
เกมรับขายรหัส
อย่างนี้เลยอย่างนี้เป็นครีเอทีฟมาก่อน
ได้ว่ะสระอุสระสระอี
วรางสิริธนาสรัตวรพัฒน์มิสแกรนด์สิงห์ฮะสิงห์ฮะสิงห์บุรีสวยจริงไม่สิงใคร
สิง
สิ่ง
สิง
สิ่ง
สิงบุรี
เริ่มเป็นถามตอบแล้วว่าบนเวทีอ่ะ
คนไหนแห้งๆอ่ะ
มิสแกรนด์หนองคาย
เออ
เฮ้ยได้
ขอพี่วีทำได้เนี้ย
น้องเฮ้ย
อันนี้หน้าตาเหมือน อันนี้หน้าตาเหมือนเฮ้ยสวยจังคนนี้
สุพิชานุชประเสริฐ มิสแกรนด์หนองบัวลำภูเด้อจ้าเด้อ
ก็คงเขินนะเนาะ
เออ
ทำไมต้องทำปากอย่างนี้ด้วยนางงามอะ
มันต้องเอิกอักไงแบบ
แล้วมึงจะยิ้มยังไง
เออไม่
มึงให้เขาแบบ
อ่ะ
อย่างนี้เหรอ อย่า
ไม่เหมือนอยู่นะ
มันต้องสวยๆป่ะวะ
ไม่ได้
ไงนะ
เหมือนไม่คางที่ทำมาเพื่อนอย่าใช้มันเยอะ
ปะ
พนิกาจำเริญชัย
สวัสดิกาตาหลุด
นี่นี่เต็งนี่เต็งเหมือนกัน
อันนี้
สวยน
เอาสวย
เต้นเหมือนกันเห
ะ
นาง
รอ
เพราะว่านางเป็นสวยแบบ
สวย มีความเป็นดารามีความเป็นดารา
สวยสวยดารา เออสวยดารา
เปลี่ยนบ่อมาก มิสแกรนด์
เปลี่ยนบ่อยมากเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนหมอเปล่า
อู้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 
หมดแล้วเอาอ่างแล้วหมดแล้ว ถ้าเราแบบ
ฮอนกฮูกก็แม่ห้องสอนไง
มอมา
มอมา
ไม่ใช่มอมาด้วยสระแอด้วย
สวัสดิ์.
สุขีวัฒน์มิสแกรนด์อุตตาอุตตาอุตตรดิตถ์
อุตร อุตร
อุตตา
อุตา
อุตรดิตถ์
อุตตาอุตรดิตถ์
อุตาอุตาดิต
อะไรอ่ะ
ก็สวยอยู่นะคนนี้
มึงเคลียร์แม่ห้องสอนฮอนฮูฮอนฮูของแม่มึงก่อน
ทำไงเอาตัดออกเลยนะเมื่อกี้อายเขาจังเลยอะ
ตัดลงแม่ตลก
ชัยนาท
ทวันลักษณ์ทับงาม มิสแกรนด์อำนาจเจริญ เจริญ
เอ
เออเออเป็น
เฮ้ย
อ
ลีกเก่า
ให้ปิด
รีบมือขึ้นไปเฮ้ย
หมด
หมดแล้วป่ะ
หมดแล้ว
แล้วยังไงต่อตามกฎของ React คือว่า
จริง ๆ มันต้องพูด wrap up อะนะ แต่ว่าดูจากเวลาแล้วอะ
มันก็ยาวมากแล้วอ่ะ
มันก็ ยาวมากแล้วอะ
wrap up wrap up คือต้องพูดเร็วๆใช่ป่ะ
อ่ะ
แกฉันรู้สึกว่าปีนี้มันไม่ค่อยแบบจับจับแบบปีนี้ผ่านมาเลยอะเนาะเพราะฉันบอกปีนี้ผ่านมามันจับกว่านี้อะ
มาเริ่มไปถึง จะแรปแรป
ป่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมี
อันนี้แรป
wrap up
beatbox
เปอร์
โอเค
อย่าทำให้คนต้องผิดหวังสิ เราแบบตลกมาทุกเทปนะพี่มิวอ้าวเงียบทำไมอะ เงียบทำไมอะ
ก็ก็เลือกคอนเทนต์สุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ย มันก็มามีความประดักประเดิดไงก็กากกากนิด
น่ารักดี
เหมือนเดิม
นึง
ดีไม่อยากพูดอะไรเยอะก็ก็ดีไง
รอดูทำไม
ฉันฉัน estimate ยอดวิวให้พวกแกในคลิปนี้เลย
Estimate แปลว่าอะไร เหมือนเอสกิโมปะ
คาดการณ์
กี่วิว
กูว่าไม่เกิน 200
ถ้าเกินได้อะไร
เออ ถ้าเกินสองร้อยวิวได้อะไร
ถ้าคน
ถ้าเกิน
ไม่ต้อง ไม่ต้องของใหญ่แต่อยากถามว่าได้อะไร
ถ้าเกิน 200 วิว น้องอ๋องต้องไปกินเหล้ากับพวกเราทุกศุกร์โดยที่ไม่ต้องอ้างเรื่องอื่นอีก
เอาเราเกี่ยวอะไรอ่ะ
เออ
นี่รางวัลนะเว้ย
ปกติแล้ว
แกพวกฉัน
โดยไม่จ่ายตังค์ไหมโดยไม่จ่ายตังค์ได้ไหม
พวกฉันคือของขวัญ
ปกติแล้ว average ของวิวอยู่ที่เท่า
ฉันคือของ
เอเวอเรสก็คือยอดเขาหนูรู้
ไหร่
ใช่
อะไรเอเวอเรส
โอเค
ตลกจังวะ
คืออยู่ที่เท่าไหร่
ก็ได้แบบหีเลยนะสองร้อย
นี่แหละ อันนี้แหละ 200
อ้าวไม่แต่ว่าเอเวอเรสก็คือหลักๆทั่วไป
average
สามสี่พันได้แล้วทุกวันนี้ เอาอย่างน้อยๆไม่เอา
อุ้ยอย่ามันนะ
Later.
แล้วเราเราเราไม่ถามหรอว่าแต่ละคนชอบมิสแกรนด์อันไหน
เอาอะไรฉัน อ่ะถามถามโอเคถาม
อ๋อ ฉันชอบนี่กำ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 แพงเพชร
โอเค
ฉันให้เพราะเหมือนแก้วหน้าหมา
ฉันชอบฉันชอบจังหวัดไม่ได้อะ
อ่ะเราชอบทำไมวะฉันเลยฉันชอบเซรี
เหมือนเหมือน ที่ชอบเขาอย่างเงี้ยนงเน่งนงเน่งอ่ะ
พัทลุงไง
มิสแกรนด์พัทลุงนงเน่งนงเน่ง
ฉันชอบ สละอะสละอี สละอะไรดี สละบุรี
นั่นก็ได้นะตากจริงๆอ่ะเพราะว่าแล้วก็ตาก
ได้เหรอ
ตาก
เขาดูมี story
ไม่ไม่ใครถามฉันเลยอ่ะ
มึงเหรอ
โอเค
อ่ะชอบอะไร
ชอบอะไร
น้อยใจว่ะไม่ไม่ตอบ
ฉันถามอะไร
จำไม่ได้อย่ามาเทียง ไม่ได้ตั้งใจดู
ไม่ต้องมาทำเป็นหันหรอก
คนนั้นน่ะ คนที่เขาว่าสำสำลักไม่อ่ะ
คนไหน
ละน้องละน้องมิส
เออเออ
ไม่หนูจำไม่ได้
ที่เขาเออ
รันรันน้อง
เออยอดชอบชอบชอบ
ก็คือเจ็บอะเจ็บคอแต่เฟีย
ดีดีคนนั้นดี
สำลักน้ำลายเหรอ
ใช่
แล้วงี้อะไรต่อพอ react จบก็คือต้องฝากเพจโฮป่ะ
ก็คือฝากเป็ดให้ด้วยเนี่ยฝากให้พี่ๆเขาด้วย
ฝากเพจโฮไง เขาอยู่ในเพจเขาอยู่ช่องใหญ่เขาอยู่ช่องนางแมวไม่ต้องฝ่ายเขาเขายอดวิวทะลุทลาย
โอเค โอเค งั้นเราสองคนก็ฝากเพจโฮด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มียอด sub ประมาณก็เรื่อยๆ ก็ขึ้น 2,000 up ไปเรื่อยๆ ยอดวิวก็เยอะแยะมากมาย ขอบคุณที่ติดตามนะ
หรือว่าถ้าอยากให้เรามาแจมอีกก็
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะมาแจม
หรือว่าอยากให้เขาเอารายการขอดูน้องหน่อยมาอัพลงในช่องโฮะน้อง
น้องน้องอยู่นั่นน่ะน้อง
ทำไมรายการกูทำไมทำไมรายการกูทำไม
อีกลิ้นไก่ฟัน มี something สิ
รับลาฝากนะจ๊ะ ฝากช่องนางแมวป่าด้วยนะคะ วันนี้ก็จะลาไปแบบมิสแกรนด์ดีกว่า
ครับผม
ของนางแมวป่าส่งเข้าประกวดแล้วกัน
ได้
สุพรรณิกาตาหลุดนะใช่ไหมโอเค
เออ ต้องตาหลุดไประทึกด้วย
โอเค
ห้าสี่สามสอง action
สุพรรณิกาตาหลุด มิสแกรนด์นางแมว